สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินจะสรุปผลนะครับผมของวันที่ สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสาม แอดมินให้รูดอยู่ที่ เจ็ด นะครับผม สำหรับ เจ็ด นะครับผม ก็มา เจ็ดหนึ่ง นะครับผมในรอบปกตินะครับผมมาตัวเน้นนะครับผม แล้วก็มา แปดเจ็ด นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผมก็มา สอง รอบนะครับผมสำหรับ เจ็ด นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสี่ นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ ห้า นะครับผม สำหรับ ห้า นะครับผมก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด และก็ ห้าเก้า นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก และก็ ห้าเจ็ด นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ ห้า นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผมก็จะมี ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง แปด ห้า สาม และก็ ศูนย์ ห้า เจ็ด นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ